วันที่ยี่สิบสี่ของทุกปีก็สิเลี้ยงพระไหว้ครูเนาะค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมาร่วมงานใดก็มาเด้อค่ะเด้อก็จะเลี้ยงพระนะคะ อยู่บ้านเบิกทรัพย์นี่แหละค่ะ แต่ว่า ส่วนมากนะคะ ชอบออกเกี่ยวกับวันเกิดเฮานี่แหละ ก็เลยสิเอามาเว้าสู่ฟัง พี่น้องก็อย่าฟ้าวตัดสินใจฟังไปเรื่อยๆ แต่กับขันมากก็จังค่อยซื้อเนาะค่ะ มักตัวใดก็ค่อยเลือกเอา รู้สึกว่าสองสี่สี่สองนี่มันออกดูดูพี่น้อง ออกอยู่บ่เศร้านะเจน้องเนาะมาขึ้นก็ออกบ่ออกเล่าวบ่
แม่นค่ะ เมื่อคืนก็ไปลาวค่ะ
ไปเล่าวดูดูมันสิออกใต้บ่ก็มาพิจารณานำกันอีกรอบนึงเมื่อคืนขอปูว่าให้ฝัน ฝันแล้ว ปูมาบอกว่าของเขาน่ะแข็งหลายว่าซั่นต้องค่อยเป็นค่อยไปให้หยอดไปสักก่อนเพิ่นว่าหยอดเลขรายวันไปสักก่อนเพิ่นว่าเลขใหญ่เพิ่นบ่ทันได้ย้ำเพราะว่าเพิ่นไปกองฉลากแล้วของเขาแข็งหลายว่าซั่นกูสิให้มึงหยอดไปสักก่อนหยอดกับเขารายวันไปสักก่อนว่าซั่นก็เลยบ่ทันได้เผยเลขใหญ่เพราะว่ากับฝันน่ะล่ะฝันละปูมาหาแล้วก็ฝันเกี่ยวเลขอยู่แต่ว่าหันบ่บ่แน่ใจเนาะค่ะขออุบไปก่อนกะจะพิจารณาเลขพศเกิดนี่แหละค่ะอันเกิดพศใด เกิดวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าสามศูนย์นะคะค่ะอายุจะเข้าสามสิบเจ็ดเพราะว่าสามสิบหกก็ออกไปแล้วเนาะ
ครับ
บาดนี้ใกล้วันเกิดนะมันสิมักมาพ่อสอค่ะ หรือบอกกับวันเกิดนี่สองที่เขาออกไล่วันดูดูกับเราสิมาบ่บุนี่ก็เลยพ่อสอสองห้าสามศูนย์เนี่ยมันสิออกอยู่พ่อสอกับอายุแล้วก็วันเกิดนะคะ แต่ว่าพ่อสอที่มักนั่นเบิกทรัพย์สิตัดท้ายมันออกมาขึ้นนี่เด้อห้าสามศูนย์ให้ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้ แต่ว่าสามศูนย์นี่ก็สีคือคือเบิกทรัพย์ว่าก็สีน้ำไว้คือเก่าอยู่ ในใจคิดว่าเด้แต่ว่าบ่บ่ทันแม่นเลขปูเนาะค่ะบ่ทันแม่นเลขปูให้รอฟังเลขปูสากลเด้อค่ะเด้ออันนี้ว่าท่านแม่นเลขปูแต่ว่าเมื่อคืนทำการขอซื้อกับปูแล้วตั้งแต่เลขออกมาบ่ทันได้ขอจักเที่ยบาดนี้เบิกทรัพย์ขอไว้จังซี่เด้สาธุปู่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลที่เฮ็ดให้ผู้ขามีอยู่มีกินมาซุมื้อนี้กะเอาเฉพาะคนศรัทธาคือคนที่ศรัทธาปู่ย่าแล้วก็คนที่ศรัทธาในตัวของเบิกทรัพย์นี่ให้อยู่ให้ซอยเพิ่นเด้อปู่ย่าหันเพิ่นขอให้เลขเข้าก็ให้เขาในเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะเพราะว่า เอฟ ซี จังได้หลายค่ะให้ปู่ย่าบันดาลให้เขาในเลขของเบิกทรัพย์นี่ล่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเบิกทรัพย์ปล่อยไป เอฟ ซี ก็ตามเด้อปู่เด้อขันแม่นมีผู้มาอธิษฐานไว้บ่ให้เลขเบิกทรัพย์เขาจังสี่นากาอย่าให้เขา เพราะหยังปู่เพิ่นว่าอยากได้ก็ขอเอาได้เวลาขอแล้วมาต่างคนต่างขอต่างคนต่างขอเนาะก็ขอให้ถือเลขไผเลขมั่นบาดนี้ <laughs> เอาเบิกทรัพย์สิขอให้ถือเลขเบิกทรัพย์นี่ล่ะ เอฟ ซี จังสิได้นำให้ปู่อันบันดาลมาแบบนี้เด้อปู่